สวัสดีครับ ผมช่องโรจัสจัดเก๋อ วันนี้ผมจะมาสอนวิธี หาแมว เอ้ยไม่ใช่ สอนวิธี อัพเลเวลให้ถึง สามสิบ นะครับทุกคน เผื่อทุกคนยังไม่รู้ ผมก็เลยต้องมาบอก วิธีจะอัพให้เวล สามสิบ ได้น่ะ มันก็มีวิธีเดียวนะครับ นี่เอ้ย กดผิดนะ นี่ครับ ตอนนี้ผมยังเลเวลยี่สิบอยู่เลย นี่อยู่นะ นี่ตัวตัวเออตัวไหนวะ นี่ตัวนี้ นี่ ดูตัวนี้นะ ผมอัพได้แล้ว แต่เขาบอกว่าขาดเลเวล แปลว่าผมต้องเลเวลถึงสามสิบก่อน งั้นเดี๋ยวผมจะมาสอนน้องๆทั้งหลาย ว่าวิธีอัพให้ถึง สามสิบ นั้น มันจะใช้เลเวลเท่าไหร่ ไปดูกัน ตอนนี้ผมเลเวล หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ถ้าจะให้เลเวลเออสะเอ้ย อัพแมวให้ถึง สามสิบนะ มันก็จะมีวิธีนึง โอเค ถึงเลเวลเท่าไหร่ นี่ครับผมเราต้องมากดอยู่ตรงนี้นะ นี่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เราจะสามารถอัพแมว rare ให้ถึง สามสิบ ถ้าเป็น หนึ่งพันสามร้อย น่าจะเป็นเออแมว super rare นะ สามสิบ พันสี่ร้อย น่าจะเป็น uber rare เอ้ย uber rare นั่นแหละครับ ใช่นี่หนึ่งตอนนี้ผมก็จะหนึ่งพันสองร้อยแล้ว ผมก็จะอัพแมวเอ้ย ผมก็จะอัพแมว rare ได้แล้วครับ เอ้ย แล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธี เอาแมวแค้นนะครับผม แต่แมวแค้นมันด่านมันหายไปยัง โอเคมันหายไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไร แต่นี่คือมีด่านใหม่มาสองอัน นี่ด่านนี่ เฮ้อ จะได้แมวซามูไรนะครับ แต่ด่านมันน่าจะยากนะ ผมไม่เล่นหรอก ผมจะมาเล่นด่านเออด่านไหนนะ นี่ ด่านซามูไรตื่นใช่ไหม งั้นผมจะลองเล่นให้ดูแล้วกันนะ โอเคมาใช้อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย โอเคเราจะเดี๋ยวตัดไป เอ้ยไม่ต้องตัดก็ได้มั้ง มาเล่นเลยแล้วกันนะ มาไม่ไม่รู้ว่าผมจะเอาชนะได้ไหม โอเค โอเคตอนนี้ อยู่ โอเค ตอนนี้พวกมันมาแล้วปล่อยพวกปล่อยลูกน้องผมไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ปล่อยตัวนี้ไป โอเค ตอนนี้ผมปล่อยแมวไป สถานการณ์เริ่มดี มาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นตัวอะไรนะครับพอตีฐาน โอเคเสกอูเบอร์เลมาได้เลย มา โอ้โห เริ่มแรกมีหมูนะครับ โอ้ โอ้โห แมว นี่มันแมวเชฟนี่ ไม่ใช่ นี่มันแมวซามูไร โอ้โอ้โห ทำไมรู้สึกมันโหด ผมน่าจะสู้ไม่ได้นะทุกคน แต่ผมก็ลองจะลองพยายามเอ้ย <laughs> ผมพูดผิด ลองพยายาม เออ โอ้ย พูดผิดจนได้ มามามาโอเค เสกมาฮามุดมา มาฮามุดนะครับ มา เอ้าอุปเลยผมตาย มานะ โอ้น่าเดล็อกมาอีกแล้ว เสกตัวมารัวๆอ๋อ ไม่นะมาฮามุดผมอย่าเพิ่งตายนะ เอา เอาชัยชนะมา เออ มาฮามุด เออ โอเค ตอนนี้สถานการณ์เริ่มไม่ เริ่มแย่มาก โอเค อูเบเลมาแล้ว เริ่มไม่ เริ่มไม่แย่แล้วน่ะ อะไรวะนี่ โอ้สุดสับ ไม่นะมันหลุด อ่ะ เข้ามา โอเคแป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเค มา สู้กันต่อ เมื่อกี้กำลังเมามันเลยโห มาขอดของทำไมเนี่ย เสก โอ้ย โอ้ นึกว่าตาย สรุปไม่ตาย โอ้ตัวนี้ โอ้ ไม่นะ สถานการณ์ สถานการณ์ เริ่มแย่แล้ว ทุกคนน่าเดือดล็อกมันมา โอ้ มาเยอะจังวะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมรีบเสกนะครับ เออ เออ น่าล็อกตายแล้ว ไม่ ไม่ แต่ยังมีโฆษณา โอ้โห เลือดแค่แปดสิบสอง แต่ยังมีโฆษณานะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวจะตัดไปตอน ตอนที่ผมใช้โฆษณาเสร็จนะครับ โอเคนะครับทุกคน ผมใช้โฆษณาเสร็จแล้ว ไปลุยกันเฮ้า เออเสกมา เสกมา ลูกน้องมาเร็ว โอเค ตอนนี้ เราจะมามอนอีกครั้งหนึ่ง โอเคมา ไปกัน โอเค ตอน ตอนนี้ผมไม่ค่อยมีอะไรพูด แต่ผมก็จะพยายามพูดนะทุกคน อุ้ย ตอนนี้ช้างตายแล้วว่ะ เยี่ยมมาก โอ้รีบโจมตีนะครับ รีบโจมตี โอ้ย น่าจะล็อก โอ้ ไม่นะ อุปแล้วผมแตก เอ้ย แต่ก็โอกาสชนะอยู่ใช่ไหม คิดว่าไอ้ดาบชูมูไรนี่น่าจะ น่าจะเลือดประมาณ เออ น่าจะเจ็ดสิบกว่ามั้ง ถ้าผมตีครั้งนี้ โอเคมา โจมตี ตอนนี้ผมปล่อยยิงไปแล้วนะ โอเค โอ้โอ้จะแพ้ จะแพ้ ผมกำลังจะแพ้ในอีกครั้งหนึ่ง แต่ผมก็ โอ้โอ้อุปแลโอ้แพ้มัน ไม่ไม่เอิญหรอบอ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไป ตอนใช้ โอ้เจ็ดสิบจริงเลย งั้นผมใช้ เออสามสิบอันนี้เลยแล้วกันนะสามสิบกระป๋อง เพราะว่าผมอยากชนะมัน โอเค เดี๋ยวตัดไปนะ มา ตอนนี้ผม ได้ กดสามสิบมาแล้วนะครับ เดี๋ยว โอเคมา เสกมา ไปเลยครับ แต่ผมน่าจะชนะมันไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าผมไม่อยากใช้แล้ว ตอนนี้ครั้งเดียวแล้วผมก็ไม่อยาก อันนี้นะ โอเค โอ้โห อุ้ย เยี่ยมมาก ตอนนี้หมูตายแล้ว อุ้ย โอ้ไปเลย โอ้โห มันตีโลเหมือนกันเนี่ย โอเค แต่ผมก็พยายามดีนะครับ เอ้า โอ้ไปเลยผมตายแล้ว โอเค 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 รีบโจมตีแล้วมาฮามุด โอ้โห มาฮามุดอย่าเพิ่งกระเด็น มาฮามุด มาฮามุด มาฮามุดอย่าเพิ่ง มาฮามุด นี่แน่ มาฮามุดอย่าเพิ่งตาย มาช่วยพวกเราก่อน มาฮามุด เออ วุ้ยวุ้ยตีโคตรแรง โอ้ย โอเค สุดท้ายก็แพ้เหมือนเดิม แต่เลือดห้าสิบห้า งั้นผมก็เอาไว้จบแค่นี้นะครับ งั้นวันนี้ผมขอตัวลาก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ